สวัสดีค่ะ แม่มาสค่ะ มื้อนี้แม่มาสสิพาเด็ดเอาหัวกระชายหรือเอาเหง้ากระชายเนี่ยไปปลูกต่อเด้อค่ะ มื้อเช้าแม่มาสไปตลาดซื้อมา 1 กิโล แพงขนาดเลย 100 กว่าบาทเลยค่ะเนี่ย นี่ หำมันนี่ก็สิเอาไว้ถ้ากินเป็นผัก ใส่ต้ม ใส่แกง นี่ทุบฝอยๆ ใส่ไข่เจียวให้ลูก นี่กินเป็นผักค่ะ พ่อกับแม่กินเป็นผัก ลูกกินเป็นผักบ่ได้ว่าเผ็ด ก็ทุบฝอยๆ ใส่ไข่เจียว นี่ใส่แกงใส่ต้มค่ะ เพิ่นว่าหัวกระชายเป็นยาป้องกันโรคโควิดได้ ก็เห็นดีเห็นงามนำเพิ่น เพิ่นบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ป้องกันโรคโควิด เพราะว่าช่วงนี้โรคโควิดมันน่ากลัว เพิ่นบอกว่าให้กินกระชาย นี่ก็เลยเอามากินเป็นผักหลักเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในครอบครัวของแม่มาสเด้อค่ะ นี่ แม่มาสก็เลยสิมาพาเด็ดเอาเหง้ากระชายเนี่ยไปไว้ถ้าปลูก นี่ เอาหำมันเนี่ยไว้ถ้ากินเด้อค่ะเด้อ นี่ มาเด็ดซอยกัน เด็ดเอาหำมันแบบนี้เด้อค่ะ ไปไว้ถ้ากิน หำ เหง้าแบบนี้ แม่มาสก็สิเอาไปปลูกเด้อค่ะ เอาไปปลูกต่อ นี่ มาเด็ดเลยค่ะ เด็ดซอยกันค่ะ เด็ด เด็ดเลยค่ะ นี่ ได้แล้วสองเหง้า เด็ดจนเบิดเลยค่ะ โรคโควิดตอนนี้มันเป็นตาย้านเด้ค่ะ คนตายเป็นผักเป็นปลา เอ้ย เป็นตาย้าน เพิ่นว่าเหง้ากระชาย เอ้ย หัวหำกระชายนี่ ดีป้องกันโรคโควิดได้ดี ก็เฮ็ดไปนำเพิ่นล่ะค่ะ จักสิดีจั่งใดส่ำใดก็บ่รู้คือกัน เพิ่นว่าดีก็ดีนำ เพราะว่าปกติก็เอาตั้งแต่หำกระชายแบบเนี้ย มาตำใส่น้ำขนมเส้นแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ใส่ตั้งแต่ขนมเส้นแล้วแม่มาสอะ เอามากินเป็นผักเลยแล้ว เดี๋ยวเนี้ย นี่ พี่น้องป้องปายก็เห็นดีเห็นงามนำเพิ่นบ่ แม่มาสเห็นดีเห็นงามนำเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นว่ามันดี ป้องกันโรคโควิดว่าซั่น ว่าแม่อยาก แม่มาสก็บ่ทันอยากตายเด้อ <laughs> ก็เลยซื้อกระชายมากินอะค่ะ นี่ บ่ทันอยากตายตอนนี้ นี่ ยังอยากมีชีวิตอยู่ นี่ เพิ่นว่าป้องกันได้ก็ป้องกันได้ ก็บ่ได้ จะว่าได้น้อยคือได้หลายก็บ่รู้ เพิ่นว่าป้องกันได้ก็ป้องกันได้นำเพิ่นน่ะ มา นี่ เอามากินไป เพิ่นว่าดีก็ดีนำ นี่ เอามาเด็ด เด็ด เด็ดซอยกัน ได้เอาไปปลูก วาย หน่อหักเลย อันนี้หน่อหักเลยแม่มาส เสียดาย แพงแพงเด้ค่ะ แต่ก่อนแม่มาซื้อกิโลละ 20 25 บาทเอง แล้วก็สูง ค่อยสูงขึ้นมา สูงขึ้นมาเป็น 35 เป็น 45 เป็น 50 จาก 50 พุ่งขึ้นมาเป็น 80 จาก 80 มาเป็น 100 กว่าบาทเลยค่ะ มื้อเช้านี่แม่มาซื้อมาโลละ 160 บาทเด้ค่ะเนี่ย เนี่ย หัวใหม่ๆ งามๆ เนี่ย แม่มาซื้อมาโล 160 บาทเด้ค่ะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้ค่ะ เนี่ย 160 บาท บางร้าน 180 บาทเด้ค่ะ หมูหัว หำ หมูหำใหญ่กว่านี้เนี่ย 180 บาท นี่มันหำน้อย <laughs> นี่หำน้อย มันสิมีสองราคา 160 อีกกระจาดหนึ่ง 180 แม่ค่ะ เนี่ย สูงคักแน่ บางร้านก็เบิด ไปถามซื้อแล้วก็ว่าเบิด บ่มีขาย ขายดีเลยตอนนี้กระชาย เห็นเพิ่นโพสต์ขายอยู่เด้ค่ะ หน่อกระชาย หน่อละ 2 บาท บ่ทันได้รวมค่าส่งเด้ เฉพาะหน่อกระชายเนี่ย หน่อละ 2 บาท หน่อกระชายที่ว่าเขาสิเอาไปปลูกอะ หน่อละ 2 บาท รวมค่าส่งมันสิตกหน่อละจักบาท มันสิหลายบาทอยู่เด้อค่าส่ง ค่าส่งก็แพงเด้ ค่ากล่อง สั่งตาสั่ง ค่าห่อก็กระดาษห่อเขาอีก เฮาสิห่อไปจากบ้านได้บ่บุ เดี๋ยวนี้มันเขายังป้องกันโรคโควิด สิส่งอันใดก็ส่งยากเด้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ซ้ำหนำ ส่งของจากต่างจังหวัดไปจังหวัดหนึ่ง แบบนี้ก็แฮง เขาก็แฮงบ่รับได้ซุมื้อนี้เด้อค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เหง้ากระชาย แม่มาสิเอาไปปลูก นี่ เดี๋ยวไปปลูก ลงกระถาง นี่ แม่มาบ่มีแปลงขี้ดิน คือจั่งบ้านนอกบ้านนาเฮาดอก ตอนนี้อยู่กรุงเทพฯ เอาลงกระถางอย่างเดียวค่ะ ได้มายามใดก็ลงกระถางนี่ แม่มาก็สิเอาเหง้ามันแบบนี้ไปลงกระถาง ทั้งหมดนี่แหละค่ะ เนี่ย เพราะว่าเหง้ามันบ่กินอยู่แล้ว กินแต่หำมันนี่ กินแต่หำแบบนี้ นี่ หำแบบนี้ก็จะเอาไปล้างอีกเที่ยวหนึ่ง พ่อใหญ่เอกก็ล้างแล้วล่ะเที่ยวหนึ่งอะ อันนี้ก็สิไปล้างไปขัดอีก จะต้องไปเอาอิหยังก่อน แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน มาถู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  นี่ เพราะว่าหำกระชายมันอยู่ในขี้ดิน ขี้ดินก็บ่มั่นใจ ย้านมีไข่พยาธิ ป้องกันโรค นี่ จะต้องเอาไปล้างอีกทีหนึ่ง นี่ เดี๋ยวแม่มาสิเอาหัวกระชายนี่ไปลงขี้ดินก่อนเด้อ ไปปลูกในกระถางก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้ล่ะเด้อค่ะ นี่แม่มาสได้แล้ว หาไปปลูกเด้อค่ะ ไว้สวนครัวเฮา เป็นว่านเป็นยา ใส่ป่นใส่แจ่ว ใส่แกง ใส่เป็นอิหยังก่อ ไอ้น้ำขนมเส้นนะคะ นั่นล่ะค่ะ ตอนนี้ล่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ